สบายดี สวัสดีครับ
ท่านที่เรามีตัว
พี่น้อง เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าต่างประเทศ
รับรองด้านในเลย
กับผมลุงแสงบ้านนาเปิดภาพมาทางพี่น้อง เอ่อวัดบ้านโก
ของเราต้อนรับ
ตำบลส้มป่อยอำเภอราศีสไลย ได้จัดงาน บุญสังฆทานขึ้นในมื้อนี้ กับผมลุงแสงบ้านนาพาพี่น้องเฮาไปรอไปชมงานบุญสังฆทาน พร้อมเพรียงกันเลยพี่น้อง ไป
คนเนาะสอทอทั้งสิบสองท่าน มันยังมาสุดท้ายมูสอทอโจทย์ครับ ครับมูเรื่องนี้
ครับพี่น้องกำลังไหลเข้าสู่ บริเวณวัดบ้านโก ตำบลส้มป่อยอำเภอราศีสไลยในมื้อนี้ครับผม
คนเดียวนั่นนี่ผมเอาสองคน
ครับพี่น้องแจก ท่านหน้าปากทางเขาพอดีเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องชาวไทย พี่น้องศาสนาพุทธครับเพิ่นได้แจกสิ่งของให้พี่น้องเฮาที่มาร่วมงานบุญ สังฆทานทางวัดบ้านโกในมื้อนี้
เป็นยังไง สบายดี
ผู้ใดครับเจ้าภาพลงทานเนาะ
ค่ะ
นี่บ่
ค่ะไปหมดค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับเดี๋ยวนี้นะครับมาแจกให้เจ้า
ได้มีค่ะกับไอ้แซนด์วิชค่ะ
อ๋อ ซื้อซื้อเริ่มแจกแล้วบ่ครับนี่
ยังค่ะยังค่ะยังค่ะ
อ๋อตอนนี้พี่น้องเฮากำลังรอนะครับแถวกันเป็นแถว รอจังหน่อยนะครับเด้อรอจังหน่อยก่อนพี่น้องขอขอบคุณที่เจ้าภาพลงทานเด้อขอบคุณครับพี่น้องเจ้าภาพลงทานทุกท่านทุกผู้ทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ้าวลุงแสงมาหน้าพาเราพ่อช่องครับพี่น้อง เอาขอไปทางไหนแล้วครับ
นะครับมาทานมาส่งอีกกะทิอีกน้ำจิ้ม ปลาอีกกินของอีก
พี่น้องมาร่วมทำบุญ
นะครับคนแล้วสิเขาบัดย่างสิเขามาเนี่ย
สังฆทาน วัดบ้านโกในมื้อนี้
เจ็ดห้องโสดขึ้นกระทะห่วง อ่าก็มีนะครับก็แล้วห้องกันในคุณนะ นะครับทางร้านมีเส้นราศีสไลนะครับก็มาร่วมทุกปีนะครับบ่เคยขาดบ่เคยปีนะครับต้องขอบคุณนะครับท่านท่าน ส
นี่ครับ
จ นะครับท่าน
โครงการประเพณีนะครับร่วมบุญ
และครอบครัวนะครับเบิ่งแย่งพี่น้องเฮาอยู่ตลอดนะครับ บอกพื้นมะพร้าวเนาะ
บุญขอตอกแตกเบว่าบุญพยาศาสตร์ครับพี่น้องประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของ
พี่นากามีไปจงไปให้เด้อนะครับพี่น้องบ้านใดทั้งใดก็แล้วแต่
บ้านโกนะครับ
นะครับ
วัดบ้านโกตำบลส้มป่อยอำเภอราศีสไลยจังหวัดศรีสะเกษครับ
แพงสำใดก็สิซื้อของก็บ่มี นะครับ ก็ใเดี๋ยวมีครับ
ลุงแสงพามาเบิ่งครับ
เป็นโคส่งข่าวส่งข่าวมานะครับ ประชาสัมพันธ์ทางข่าวแบบลำดวนเนาะ
ปาดขอต่อแต่ครับพี่น้อง
เป็นต้องขออภัยนะครับเป็นการคือต่างที่
กองปานพ่นใหญ่ครับพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยปาด
ตั้งใจ นะ เป็นโคนะครับ
นี่แหละครับ
เป็นการคือพีเนาะนะครับพี่น้องจะสงสัย
ประเพณี บุญสังฆทานวัดบ้านโก
นะครับเป็นพ่อใหญ่มหาหิง
ตำบลส้มป่อยอำเภอราศีสไล
ว่าพุทธวิทยาศาสตร์แล้วก็หกเลยแล้ววัดโค
โคนบักใหญ่ครับพี่น้อง
นะครับ
ขอพญาสากแล้วว่าขอตากแตก
จบภาษาที่เราประชาสัมพันธ์ตลอดนะครับคือ การประชาสัมพันธ์ทาง
มาทางคณะกรรมการสวัสดีครับหัวหน้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
คือนะครับคือ
สบายดีเด้อครับคณะกรรมการสวัสดีครับสวัสดีมีแต่คนงามๆสวยๆครับพี่น้องเฮารอรับบริจาคปัจจัยจากพี่น้อง
กับมีนักข่าวศรีสะเกษเนาะ นะครับนักข่าวจากศรีสะเกษนะครับมา ถ่ายบรรยากาศงานประเพณี
ที่มาร่วมงานบุญสังฆทานวัดบ้านโก
นะครับเพื่อ
กับผมลุงแสงมาหน้าช่องน้อยๆครับพี่น้องที่ลงยูทูบพี่น้องให้ได้เบิ่งได้ส้มกันบ่ว่าที่จะฟังลาวฟังไทยหรือว่าต่างประเทศ
เป็นกระบอกเสียงทางวัฒนธรรม นะครับให้กับพี่น้อง ที่ติดตามทางโลกโซเชียลได้
ก็ได้บ่นำกันครับพี่น้องผู้ใดสนใจอยากร่วมทำบุญมาทางพี่เด้
รับรู้ นะครับในภารกิจการงานบุญกุศลประเพณีวัฒนธรรม
อพี่น้องคณะกรรมการเฮา
นะครับของ
เอ่อกำลังรอนะครับ
ทุกหมู่บ้าน
รอรับบริจาคปัจจัยจากพี่น้องเฮา
นะครับเป็นท่านอยู่นะครับเป็นอสมทุกหมู่บ้านเลย
ปาดเขาพญาสาก คนบางไงครับพี่น้องปาดปาดปาดโอ้ยปวดโพครับพี่น้อง
นะครับ ครับเป็นผู้ประชาสัมพันธ์กระจายข่าวทางงานวัฒนธรรม นะครับ
ปาด
ปีนี้หูซึกว่าสิเป็นระเบียบเรียบร้อยบ่บ่เกิดความวุ่นวาย นะครับการอยู่กับการบริหารจัดการ นะครับกับความเป็นระเบียบเรียบร้อยของ อย่างที่ทำเข้า
ตัวระบาดเด้อ
นะครับมี เจ้าผู้จิตใจใส่ศรัทธานะครับของฝากของตอนนะครับเข้าใจการอยากให้ก็อยากได้บ่ก็อยากได้นะครับแต่ที่ให้ได้ตามความประสงค์ตามความต้องการของเจ้าของนะครับมันอาจจะบ่เพียงพอบ่ทั่วถึง ในส่วนนี้นะครับทั้งชุมชนบ้านโกครับก็ต้องขออภัย นะครับแต่บุญกุศล
ปาดพี่น้อง
ของความตั้งจิตตั้งใจของพี่น้องนะครับที่มาร่วมการร่วมงาน นี่คือความสำเร็จ
ผมลุงแสงมาหน้าพารอพาโชคกับพี่น้องเด้อครับ
นะครับคือความที่เฮาหวังเฮา
ช่อง
ต้องการ
ยูทูบช่องน้อยๆครับพี่น้องเฮา
นะครับ ในนามชุมชนบ้านโก
มื้อนี้มาสายจังน้อยครับพี่น้องเฮาผมลุงแสงมาหน้าออกจากบ้านสามโมงเช้า
นะครับตั้งจิตตั้งใจต้อนรับพี่น้องอย่างสุดความสามารถ นะครับมีจุดใดที่มันขาดตกบกพร่อง
มาฮอดบ้านโกก็เกือบสามสี่โมงพอดีครับพี่น้องตอนนี้พี่น้องกำลัง
โบ
รอเวลา
ควร
นะครับเพื่อที่ทำพิธี
นะครับในหูในตาด้วยก็ต้องขออภัย นะครับยินดีต้อนรับนะครับท่าน
บุญสังฆทานของวัดบ้านโกในมื้อนี้
รังสรรค์ธรรมบุตรนะครับรองนายกเทศมนตรีตำบลส้มป่อย นะครับ
ขอไปโทษเด้อเอฟซีครับ
หัวหน้าทางกองการศึกษาท่านใหม่ แฮ่ มีเหลืองไว้เลยเนาะลูกพี่เฮา นะครับเป็นเจ้าหน้าที่ท่านใหม่ทางเทศบาลตำบลส้มป่อยนะครับ เป็นผู้อำนวยการกองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะครับเป็นผู้ดูแลทางวัฒนธรรมโดยตรงเพิ่นมาใหม่ครับมาวัน หมู่บ้านนี่เอง
ผ่าน
มื้อนี้โอมามื้อนี้มื้อแรกเนาะ
หน่อยเด้อครับพี่น้อง เอฟซี
นะครับมามื้อแรกไอ้ไส้ของผมนะครับทั้ง อ่าวัดเราเป็นงามเนาะ ครับท่านจ่าเอกพานุวัฒน์ประสานนะครับมาเป็นลูกหลานตำบลสมปอยเลยเด้วันนี้ นะครับอ่าว่า เป็นคนตำบลน้องนี้นะครับ
สวัสดีป้าสวัสดี ภาพยังเหมือนเด้อพี่น้องเอฟ
จะขยับขยายนะครับมาเรื่อยๆจนจะมาปัจจุบันก็จะมาเป็นผู้นำ
ซี สวัสดีป้า สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทางด้านวัฒนธรรมนะครับการศึกษา
กับผมลุงแสงมาหน้าพ่อรอพ่อช่องครับพี่น้องช่องน้อยๆเด้ออย่าลืมติดตามชมนะครับพี่น้องเฮา
การศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมของ เทศบาลตำบลส้มป่อยของเรานะครับยินดีต้อนรับท่าน
ครับ
ผู้ใหญ่ นะครับประจวบแสงสายจากส้มป่อยหมู่หนึ่งครับ
ครับผมครับ ช่องน้อยๆครับลุงแสงมาหน้ามาจากวัดมงคลครับพี่น้อง
เป็นยังไงเนาะพี่น้องอยู่ในเต็นท์คันฮ้อนก็ยกมือเออลูกหลานเขาเด้อเอาหน้าไปให้ยายแน่ นะครับอ่าลูกหลานเฮากับซอยเบิ้งนะครับเสริมน้ำอาจจะมีผู้บ่าวอ่าเรียนของมหนึ่งมหนึ่งแล้วก็คณะกรรมการนักเรียน นะครับนี่ก็คือผู้ที่สิมาสืบทอดนะครับใน ประเพณีวัฒนธรรมของชุมชนตะเฮา นะครับเป็นลูกเป็นหลานนะครับจากโรงเรียนส้มป่อยพิทยาคม นะครับท่านผู้ในการวัดยีพ่วงมานะครับก็บอกให้คุณบาอาจารย์หลายท่าน
โทษครับป้า
นะครับมาร่วมงานชุมชนของเฮา
โทษเด้อป้าเด้อ
นะครับท่านผู้นำชุมชนเรียนเชิญทางด้านในเลย นะครับเรียนเชิญทางด้านในศาลาเลยนะครับ
พอลุงแสงมาหน้าพารอพาช่วงครับพี่น้องป้า
ทางคณะเจ้าหน้าที่จากเทศบาลตำบลส้มป่อยของเราด้วย นะครับวันนี้มาเป็นส่วนหนึ่งเป็นส่วนสำคัญ นะครับ พี่น้องที่มาจากต่างบ้านต่างเมืองเนาะนะครับหลายๆท่านก็มีของมาฝากเซียวฝากญาติพี่น้องอาศีพ่อพ่ออ่าประชาสัมพันธ์เอิ้นให้
มาบันโกในรอบหลายปีเพราะว่าหยังเพราะว่าลุงประวินจอง
คุณแม่ฟองศรีแร่จึง พอพักครับพี่น้อง เสียมารวม
แม่นบ่ ถ้าบันโกต้องเป็นงานเพิ่นแหละ
บุญสังฆทานวัด บ้านโก
จังได้ก็สร้างบ้านโกนี่เพิ่นต้องจองปีนี้เจ้าของก็เลยว่าเอาจังสี่สา
ในมื้อนี้
เอาจังสี่สาให้ข่อยมาบันโกเนี่ยจักเทื่อหนึ่ง เจ้าไปบ้านวัดป่าเจริญธรรมตำบลเสียวซึ่งเป็นวัดที่เป็นสายวัดป่าแล้วก็มี เป็นเป็นวัด ของตำบลเสียวนะคะแล้วก็วันนี้ก็มีงานเดียวฝั่งโพสีสุวรรณ ก็เลยว่าเจ้าก็ไปทั้งคุณแน่พี่น้องก็ถามหาคันป้าไปก็ว่าใส่ลุงเด้แบบว่า คันลุงมากก็ว่าใส่ป้าเด้ก็ว่าก็เลยว่าเอาสลับกันไปแล้วก็ ก็ให้ ไฟไม่บังรัฐฟลอริดาอเมริกา พายุทอร์นาโดถล่มถ้าเห็นในคลิปโอ้ยจักเงื่อนจักสร้างจักยังไปหมดเลย ไฟป่า หลายประเทศ ไต้หวันฟิลิปปินส์จีน น้ำท่วมฝนตกหนักมันทั่วโลกเลยเลยทั้งแอฟริกาทั้งไหนเต็มไปหมดเลยประเทศไทยโดนบอ
ไม่ใช่พ่อสี พบปะกับพี่น้อง น้องข้าวบันโกหรือว่าพี่น้องใน
โดนภาคเหนือ
เขตอำเภอราศีไศลมาร่วมบุญสังฆทานในมื้อนี้กับผมลุงแสงบ้านนาพาว่าพาส้มครับพี่น้องครับพี่น้องเนื่องจากว่ากับผมลุงแสงบ้าน
เชียงราย ลำปางไม่หนักเชียงรายหนักแม่ฮ่องสอนอะไรพวกนี้ เสียดายจังไหนหมู่บอแม่ยายพองนี่ล่ะคุณแม่นี่ล่ะเป็นคนประกาศ ว่าให้บริจาคเสื้อผ้ามิฉะนั้น
ฮะ
ผลไปบ้านแม่
อุ้ย ไทยเหรอครับ
ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านได้ออก
ตอนนี้ทางประธาน คารวะ คุณแม่กองศรีแต่จึงจะทาจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย เริ่มแล้วพี่น้องกิจกรรม วัดบ้านโกตำบลส้มป่อยอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับผม
เรียนเชิญนายสุพิษบุญปานะกำนันตำบลส้มป่อยและเรียนเชิญนายเสกบุญเองผู้เป็นประธานสภาวัฒนธรรมตำบลส้มป่อยได้เป็นผู้ถือพานดอกไม้คารวะเรียนเชิญครับ เอ มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ ครับเสร็จสิ้นในส่วนของพิธีทางพุทธศาสนานี้แล้วก็ขออ้นุญาตตัดเสียงไปที่กองอำนวยการนะครับเรียนเชิญครับ
เสร็จพิธีแล วครับพี่น้อง ผมลุงแสงบ้านนาพาพี่น้องมาเบิ่งมาชม
นะครับพี่น้อง นะครับ
ประเพณี
รวมยอดสังฆทานนะครับของ
สังฆทาน
งานบุญประเพณีเข้าพรรษาประจำปีนี้อยู่ที่เก้าหมื่นแปดพันกับหกร้อยบาทนะครับ
วัดบ้านโก ตำบลส้มป่อย อำเภอ ราศีสไลย
เหลืออีกท่านสี่ร้อยบาทเนาะผู้ใดช่วยเป็นเจ้าภาพแผนพ่อแสน
จังหวัดศรีสะเกษครับ แต่เวลาสมควรครับผมลุงแสงบ้านนา
นะครับแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากเทศบาลตำบลส้มป่อยนะครับในงบประมาณ
ขอจบเรื่องไว้เพียงแค่นี้ ขอพี่น้องเข้า ทุกหมู่บ้านทุกอำเภอ
สามหมื่นบาทนะครับต้องขอขอบพระคุณทาง
มาร่วมบุญสังฆทานในมื้อนี้
เทศบาลตำบลส้มป่อย
ขอให้เดินทางกลับบ้านด้วยความสวัสดิภาพทุกท่านทุกผู้ทุกคน
โดย ท่าน ชวนาถนะครับและทีมงานผู้บริหารนะครับสมาชิกฝ่ายสภา
ขอให้อยู่ดีมีแห้งสุขสบายดีสวัสดีครับบ๊ายบายครับพี่น้องบ๊ายบาย
เทศบาลตำบลส้มป่อยนะครับ มารับเขาบรรยากาศในส่วนตัวแทนมานะครับที่มี บัตรนะครับมารับเอากับทางการหมู่บ้านนะครับก็ต้องเป้านะครับในทุกคนนะครับเช็คจำนวน พี่น้องแล้วนะครับจำนวนของบรรยากาศ